สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยผมตาตาตัดผมใหม่อย่าแปลกใจนะ วันนี้จะมาเปิด night market อ่ะดูกัน ที่หวังเนี่ยอยากได้มีดเพราะว่าผมยังไม่ได้ผมไม่เคยซื้อมีดเลยอ่ะกดเป็นดอก เดี๋ยวผมอยากได้มีดเออ ก็ไม่รู้จะได้อะไรก็มาเปิดกันหนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บโอ้ย Phantom Oni คือคลิปอาจจะสั้นนะครับเอออะไรเนี่ยไม่ใช่ มาเปิดอันนี้กันขอมีดขอมีดดีๆอยากได้มาก Recon ได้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 อ่านี่กันอยากได้ขวานกิดป๊อปอ่ะ โอ้ โอเค ถือว่าใช้ได้ ครับ มีด Recon อืมก็ถือว่าใช้ได้ ซื้อแล้วกันเพราะว่าผมอยากได้มีดใหม่เต็มทนแล้ว <laughs> แล้วผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคือผมซื้อ Vandal เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกระบอกนะครับ ผมซื้อ Vandal มาหกกระบอกอุ้ยทำไมเงาจัง อัปเดตเวอร์ชันเออเงา <laughs> เพิ่งสังเกต แล้วก็นี่โอนี้โอ้ยทำไมมันเงาจังวะทำไมมันดูภาพสวยๆเออน่าจะอัปเดตทำไม โอนี้ Phantom ผมอยากได้มานานแล้วเพราะว่าผมเคยใช้อยู่เออ มันใช้งานดีมากๆเออ โอ้โหแล้ว อัปเดตมาใหม่ <laughs> ไม่รู้อัปเดตป่ะนะเดี๋ยวดูดูดูความเงาโอ้โห ผมก็มีอยู่นะ Vandal โอนี้เออ ถือว่าโอเค เนี่ยได้มีดอะไรได้ก็ดีใจแล้วเออบวกกับได้อันนี้ได้ก็โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวบทคลิปนี้เดี๋ยวต้องไปทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็มาถ่ายป๊อปปี้ต่อนะเออคลิปไม่จะได้ลงวันศุกร์นะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบาย